ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ เททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิปางนาคปรก และร่วมงานมุทิตาจิต พระอาจารย์ชัยยา สิริธัมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เนื่องในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล 61 ปี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ณ บ้านลานเสียงธรรม ลาดพร้าว 71 ซอยนาคนิวาส 40 โดยมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เมตตามาเป็นประธานเททอง สามารถทำบุญแผ่นทองและก้อนทองได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 108 072 2483 ชื่อบัญชี พลตรีสมศักดิ์ บำรุงศิลป์ และติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook บ้านลานเสียงธรรม ดินแดนอริยธรรมกลางกรุง พลตรีสมศักดิ์ บำรุงศิลป์